สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบสองครับ มีคนได้รับข่าวสารแบบนี้มาเยอะนะครับในโลกโซเชียลต่างๆและก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็มีคนพูดถึงเรื่องจ่ายเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน เนี่ยจะขยายเวลาออกเป็น หก เดือนไปเลยอันนี้จริงหรือไม่จริงเราจะมาเล่าให้ฟังครับ เอากรณีแรกก่อนนะครับกรณีเปิดลงทะเบียนรอบสองครับ กระทรวงการคลังไม่เปิดลงทะเบียนรอบสองอย่างแน่นอนนะครับถ้าท่านไปยินได้ยินข่าวมาจากไหนก็แล้วแต่ว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบสองอันนั้นไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนเพราะกระทรวงการคลังได้ปิดปุ่มลงทะเบียนไปนานแล้วนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนนั่นนะครับ แล้วก็ทยอยปิดปุ่มไปเรื่อยๆนะครับล่าสุดเขาจะปิดโครงการแล้วครับปิดตัวโครงการแล้วสิ้นเดือนพฤษภาคมปิดแน่นอนเพราะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นวันที่สิ้นสุดแห่งการร้องเรียนสิ้นสุดแห่งการให้ผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วไม่พบผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยภายในไม่เกินวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหลังจากนั้นก็จะตรวจสอบใครผ่านไม่ผ่านให้เงินไปเดือนมิถุนาก็จะจ่ายอย่างเดียวในส่วนของเดือนมิถุนาส่วนเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยจะปิดปุ่มที่ไม่ซ้ำอันนั้นออกไปหมดนะครับ ก็เรียกว่าเขาจะปิดจ็อบเราไม่ทิ้งกันแล้วฉะนั้นลงทะเบียนรอบสองจึงไม่มีอย่างแน่นอนส่วนมาตรการที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิดในกลุ่มต่างๆนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างกลุ่มประชาชนเปราะบางบ้างอันนั้นไม่มีการลงทะเบียนนะครับไม่มีการลงทะเบียนเขามีข้อมูลที่จะจ่ายอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นลงทะเบียนรอบสองไม่มีแน่นอนนะครับส่วนกรณีรับ ห้าพัน หกเดือนเป็น สามหมื่น นะต่อยาวไปเลยใครที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วสิบห้าล้านคนสิบหกล้านคนนี่จะได้สามเดือนทีนี้บอกว่ากระทรวงการคลังแถลงแล้วว่าจะจ่ายยาวไปหกเดือนอันนั้นไม่จริงครับไม่จริงแน่นอนเพราะว่ามาตรการเขาเขียนไปแล้วว่านี่ครับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทสามเดือนโปรแกรมเขาตั้งไว้สามเดือนนะครับส่วนจะยาวเป็นหกเดือนหรือไม่อย่างไรนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดครับถ้าโควิดระบาดรัฐบาลยังให้ผู้ประกอบกิจการต่างๆหยุดกิจการสถานบริการชั่วคราวหยุดหมดหยุดบริการชั่วคราวเพื่อควบคุมโรคต่างๆคนตกงานคนไม่ได้ทำงานรายได้ขาดถ้ายังมีสถานการณ์แบบนั้นอยู่เขาจึงจะต่อไปเดือนที่สี่ที่ห้าที่หกดูไปประเมินสถานการณ์ไปเป็นระยะระยะนะครับแต่ตามข้อมูลแล้วณปัจจุบันเอาวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมหกสามเลยนะครับณปัจจุบันนี้กระทรวงการคลังยังยึดหลักการเดิมอยู่คือยังจ่ายสามเดือนครับคือเมษาพฤษภามิถุนาและก็โควิดยังอยู่ในสถานการณ์ที่ ดีขึ้นตามลำดับไม่มีการระบาดเพิ่มขึ้นครับตอนนี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ